สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ยังอยู่ที่เอ่อ บ้านหอมเทียนนะคะ อันนี้เรามาเดิน ชมวิว ดูกอไผ่ค่ะ สวยลำสวยมาก อันนี้เราเดินออกมาข้างนอกสะพานนี้นะคะ มันสิฮักบ่พี่น้อง สะพานไม้ไผ่ ชมบรรยากาศ นี่ ชมบรรยากาศ <laughs> มันจะหักไหมม็อบ นี่นะคะ ว้าว บ้านหอมเทียน อยู่กลางเขาข้างทาง อยู่ข้างทางนะคะ ให้หลานมาอยู่ด้วยเมื่อคืนนี่ ว่าจะนอนค้างอีกคืนที่สวนผึ้งก็เลยไม่ได้นอนนะคะทุกคน นี่นะคะ เขา ธรรมชาติบ้านเราค่ะพี่น้อง ไม่รู้ว่าต้นจันหรือเปล่า ยอดเขียวๆใบเขียวๆแต่อันนี้สะเดานะคะ ยอดจันก็กินได้นะคะทุกคน ลวกอร่อย ลวกจิ้มน้ำจิ้ม ดูเขาทำค่ะ อยากถ่ายพี่ๆเพื่อนๆชมนะคะ ข้างล่าง สวย แดดร้อน แขนใหม่เบิดพี่น้อง ว่าได้ท่ามือนี้ว่าได้ท่าครีมกันแดดพร้อม นะคะ สวยงาม ดูลำไผ่ลำนี้ค่ะ ขึ้นมาได้ยังไงมาตัดแกง
Aber wo will ich das sehen? Ja. Nee, Leute. Ja.
นี่ ม็อบ มีร้านอาหารอ่ะ กินไหม กินเตี๋ยวไหม ร้านอาหารอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ ลึกนะคะทุกคน มีร้านอาหารด้วย นี่ มาดูว่ามีอะไรมั่ง โอ้ไม้ไผ่ล้วนๆเลยนะคะ ได้บรรยากาศมากเลยค่ะทุกคน มีคนมานั่งกินเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ชมบรรยากาศ ชม เอาบอ เอานี่หรือว่าข้างหน้า ฝรั่ง ฮะ Er, er du sulten? Jeg spørger. ถ้าถ้าพวกเธอกินตาก็กิน ถ้าพวกเธอไม่กิน ตาก็ไม่กิน แล้วแต่ ไม่รู้เหรอ เอาตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปกินข้างหน้าต่อ มา อุ้ยได้ฟิลมากเลยค่ะทุกคน ดูกอนไม้ มีห้องน้ำ ไปเข้าไปนั่งยะ โอ้โหบรรยากาศ ฟิลได้มาก มา มาดูว่ามีอะไรทานมั่ง มีอะไรทานมั่ง เมนูตามสั่งก็มีนี่ สั่งด้านหน้านี้หรือว่าด้านหน้านู้น ใช่ไหม ไปมาดู เออ มีอาหารตามสั่งอะไรมั้งคะ
ถ้าอาหารตามสั่งจะอยู่ด้านล่างนะคะ ตรงร้านส้มตำนะคะ ด้านหน้าทางเข้านะ
อ๋อ มีด้านหน้าทางเข้าอาหารตามสั่ง
ด้านบนจะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสค่ะ
เออ
จะเป็นข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะคะ
อันนี้ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นน้ำใส ต้มยำ
คือทำ
ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างใช่ไหมหรือว่านี่ De har nu nogle suppe, og de har ris med, øh, med svinekød.
Ja, okay. Jeg tager ris og svin, men hvis, vi, hvis jeg skal spise.
ข้าวข้าว ตากินข้าวข้าวหมู ข้าวหมูกรอบ ใช่ไหม
เอามา เหนือไอ้เตี้ยๆก็มี
ทำไม หน้ามืดเหรอ หน้ามืดเหรอ
ไม่ อ่ะเอาเลย อ่ะสั่งไหม
ยัง อาสั่งข้าว
หมูแดงหมูกรอบ
เอ่ออาเอา มีมีต้มยำลูกชิ้นไหมคะ
เป็นลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมู เส้นเล็กหนึ่ง
เล็กต้มยำนะ
ค่ะ
ลูกชิ้นล้วนเหรอ
ลูกชิ้นล้วน เอา เมื่อกี้บอกว่ามีข้าวหมูกรอบอะไรมั้งคะ
กระดานนี่เลยค่ะหมูกรอบหมูแดงแล้วก็หมูกรอบอย่างเดียวหมูแดงอย่างเดียว บะหมี่หมูแดง
เอา ตาติฮะเดียเมนู เอาเอาเอาหมูกรอบกับหมูแดง
ปนกันใช่ไหม
ปนกัน
แดงนะคะ
ค่ะ หนึ่ง
จามเอาอะไร หมูกรอบ ข้าวหมูกรอบ
เรานั่งนี่เหรอ นั่งชมวิว อันนี้เป็น ปลานะคะ ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ยังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเลยตั้งแต่มา เอ่อ เอ่อ แฟนต้าน้ำเขียว หนึ่ง Hvad vil du have cola อะไรวะ
Øh, ja, eller også kan det være lemon.
เอ่อแฟนต้าน้ำส้มขวดหนึ่ง เขียวขวดหนึ่ง ม็อบ สั่ง
น้ำเปล่า เอาน้ำเปล่าขวดนึง
นี่ไปอย่างนี้ สะระแหน่เปล่า ไม่ใช่นะคะ ไม่รู้ว่าใบอะไร โอ้ยนี่ นี่เขาเรียกต้นอะไรคะนี่ สวยงาม ธรรมชาติ นี่นะคะทุกคน สุดยอด สุดยอดธงไทย วิวสวย มากินก๋วยเตี๋ยวกลางหุบเขา สวยงามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching.